เปิดประเทศแล้วไปเที่ยว
จัดไป
แต่ไม่บินนะ
เอ้า
กลัวคนเยอะขับรถไปกันเองดีกว่าเจ็ดร้อยกิโลเอง
ใครครับ เขา เขาเหนื่อย สภาพ
อืม อาอาบินดีกว่าไงบอกมาจิ
เขามีแอร์
ใครก็รู้ปะว่าเครื่องบินมีแอร์
แอร์ที่มีระบบ HEPA Filter กรองไวรัสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มีระบบหมุนเวียนอากาศเอาอากาศบริสุทธิ์จากภายนอกเข้ามาระหว่างบิน
ฮะเฮ้ย
ฆ่าเชื้อก่อนบินทุกรอบบินสะอาด
โมกขนาดนั้น
พนักงานฉีดวัคซีนครบ
สุด
ได้ข่าวว่าถ้าตรวจเจอผู้โดยสารอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยอดบินนะจ๊ะ
เข้มจัด
แล้วก็มีมาตรการเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัย
เบญจางคประดิษฐ์
อ่ะแถมนี้ให้ด้วยดูซะ
นอกจากราคาประหยัดและมีเส้นทางบินหลากหลายแล้ว เหตุผลสำคัญอีกข้อหนึ่งที่ใครก็วางใจ AirAsia ก็คือความสะอาดและปลอดภัย โดยจากผลสำรวจมีถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่มั่นใจมาก ระดับความพึงพอใจในมาตรการความปลอดภัยก็สูง และจะบินกับ AirAsia ต่อไป
เยอะ
มาตรการเยอะ
เธอเยอะ หยอกหยอกหยอกบินเถอะมั่นใจได้ตัวเขาถูกเดี๋ยวเลี้ยงเองเอา
จองเลย
เรียบร้อย บินมั่นใจด้วยมาตรการปลอดภัยครบวงจรกับ AirAsia